สบายดีพี่น้องสบายดีทุกคนเนาะก้อยยังบอกว่าคุปตายคอยยังบ่เอาเนี่ยโดยเฉพาะมันตังเหลือเบอเอาเลยบอกเนี่ยนั่นไม่ซด้น้่นปลอกก็ได้นะโอ้มันเป็นแนวมันบอกก็เป็นพวงหัวเกลี้ยงหันเป็นหัวเดียวสองหัวน้ำบมนั่นก็เนี่ยก็ยังเออเจ้าเอาได้หัวใหญ่ดีเนาะหัวพุ่มแนวมันตั้งแง่มันงนี่บ่เออเนี่ยเขาบ่เอาแหละโดยเฉพาะนล้วเขาจีวะอันปลอกเนี่ยใช่ไหมเอาเลยว่าอัน อันนั à, ừ, là, ้นสะดอกว่าเขาบ่เอาย้นยังย้นว่ามันอยู่ในหัวสะดอกครับพน้บ่เอาข่อยสบ่เอาได้ได้เบน่ะจลาใสิดูเออกอยมเนาะูเ้ดูหัวเดียวนี่เป็นหัวเดียวเอาแเป็นหัวเดียวน เดียวเห็นบอกมัเป็นลายหัวจะเป็นหัวเดียวมนเป็นแง่มันนี่หัวบไงไงเขาน้อยสกปรกเาปลกสบายนั้นเป็นแง่ใช่นบอืมอาจจะต้องไงแล้วต้งนอยทิ้งตังเนวตังแนวมันบ่รเ่นีวนั้นนี่กระดานกระเจี๊ยบนะคะเย็นวันเนียบเนี้ยนี่นเนีวนี่นยวมันเงียบเงียบียงเงียบ Mặt lượt lại thì không lắm nữa. Tôi hoa, điêu khủng đấy, không hoa, điêu khủng đấy, không hoa, điêu đấy, không hoa, điêu khủng đấy, không hoa, điêu khủng đấy, không hoa, điêu khủng đấy, điêu khủng đấy, không hoa, không đấy, không hoa, điêu điêu khủng đấy, không hoa, không hoa, điêu khủng đấy, không hoa, điêu khủng đấy, không hoa, điêu khủng đấy, không hoa, คลายเขาบอกเอาแลผมคลายสช้เวลาเขาปอกกระถิ่นครึ่งหนึ่งแบบได้แสบเป็นใครใช่าะแสบเบิร์อันนี้ก็แสบอันนี้เลอออนแห้งแสบเดี๋ยวว่าอันมันมีก้อยขาวนำมัดิข้าวเรืองแสบเบิรตก้อยนะบ่เิดสีซันมันจะเสือขลยงมันน้เนนนะกินเม่อันเแซ่บบ่ใส่นางอะไรจาดบราถือยบันแยบนำหัวมันเจ้าใส่กระสอบ แม่ก็เลยหยิบจะนํำใส่บนหว่าแม่จะพอมให้ดีกว่าใสกระสอบจะเยี่ยมเจ้าะใส่น้าเครือเวลาเจาะออกมาตะบิดแทนเจาบไปตองล่างจะเหยียบโลดเออจะว่ามึงดูอีกทีเจ้าเห็ดเนี่ยนึ่งห้าซอยและแล้วก็เส้นเกลือบ่ซอยใส่นมาเกลือแล้วเปล่าซอยแรือล่าเกลือห้อยซอยเลยใส่น้ำเกลือเลยรกันคือซอยใส่ละห้อยเกลือใส่ละอดไปสมกบทองลงเออนาซาบอกมันเอาไปสมกบแต่ขมวู้มันเป็นยังไงใบสมกบไปสมกบใส่กนแง่เนี่ยใสมกบใส่กันเนี่ยนี่บุ้ย ใช่เวลาเยวเสือกมามันอ่อนไอ้ลวกเฮ้าซอยในเวลาเฮ้าซอยล้วนะมันซึมออกเ่าซ้ามันก็มือดรุดๆเกลือขั้นแข่งัแ็งค์มั้นพ่อเกลือขั้นโพดกับมูลขั้นพ่อกัมูนก่อยขั้นพอดีเป็นเม็ดยากสาเป็นเปลียงเอามันเวลาเฮ้าเฮารดกบมันหมดนาเลมันพอมันอ่อนนะอ่อน cái có hiện thái của Hoda, hồi đà ngày hồi mắt để hiệp đứa của thịt kim cắt thì cắt thầm mây thầm mừng mà cái kia bỏ một cái sọ mình, mình phải lái lên bỏ đi xuân cho nó hoa bạn nghe xuân cho nó hoa bạn em nhảy đây kia kì Pi này cái cho đút này đi, to, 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 to,

โอ้กได้ยังงี้ม้ววตแล่นคันลนี่บอต้องเอานี่อนเบเลยแบบนี่เอาแบบนี้เตือนมาเอังี่นอนี่้เตืนกระโหัไปปูกปะแม่นัโยหัวไปหัวเงาตัวของข่อยได้เออมานี่ให้บอกใบหัวหงล เป็นหัวเป็นหัวเพ้พมันทำเพ้พมัานเลยคนเดียวโอ้เจ้าพ่อเขาบอเอาแค่นเ้มันบอเอาแล้วคันบอกอันนี้นะมอนบอกมันกระเซียนเนาะแบบนี้แล้วนี่แต่เดือยหามพามไปหมดเลยเนี่ยกินกันเนี่ยมึงร้านเนี่ยคิดอางข้ัวนะรก้อนนงมีอะไรพูดแต่กู้ะไปินอะไรเนี่โว้ยกิม่าจะกินกัน

ิืนอน่อนไหมโอ้ยสำน,นึงเลยได้ดีดคือมันฝรั่งเลเออเกิดตะกูลเดียวกันทึ้นมนอะได้เขาจะไปทอดนะทอดแล้วม,มันเป็นหมูทอดบรต่ายขั้นที่ทอดกะลองอันนี้ไปว่า เอาเห็ดเราไปตัดเห็นิดีแ้มาถอดลงมือหงษามือคือเราแบบขันหงามือเหี้เห็ดบาง้อยเราก็เหี้ได้ยเนี่บกขันบอกมันบุกันหเอาบกคันยางมัเอาบุอีกเล้วแบ่งหนึ่งแบงกับป้า่ายกินน้ำยาลำเมาดีไหมเอ้ให้กินค่ะ không sao hơn cho oczywiście rủa nó cho gì mà bố cắc không kháu A phản thalf l chips nằmstock lòng Rebel có ok đâu có để hai s aspiration 8 binh bang ba mình ở này Nào tôi cho านบางๆแล้วแต่ความมักคนสอบของแต่ละคนก้อยหัวน้อยเนาะบ่หัวใหญ่แต่ว่ามันเป็นแงมก้ยแงมก็เลยได้ตกสิ่งนยมันเป็นอย่างกอยหัวใหญ่ก็ได้สิ่งใหญ่าสอยเป็นฝานๆแล้วก็เอามาล้างน้ําแล้วเฮาสิใส่เกลือันเกลือเนาะบางคนเจ้าก็ใส่เลยบางคนใส่เกลือเลย อันนี้เราใช้ยางน้ำออกส่วน đất vàng thật Nó như vàng chưa chiều không phải? Chiều Nó Để mà mấy người nghĩ đủ đấy Cô đầm nữa, cô đầm Cô đầm nó làm này. เดินไปเดี๋ยหวหาขู่หาขู่มาใส่นะแล้วดี <c oughs> เบิร์แล้วกันดูดยเอาแล้บดิคลุนบ่แล้วบดิกลนแล้ปุ๊บ่่ลคลนบ่บ่่ยทำานเสร็จ อามเดกๆนม่นได้นค้องเมือกัคุณยายคี่ลุงแถวบสานนี่นะนี่น

อ,อ,อันขันตอนสุดท้าเยเนาะมาประทันเพื่อนพี่น้อง อยางนี there, ่ใพนลลางนะเนาะพื้นล่างในนก็เลยเสื้อใส่แงเนี้เนะคนสีเอาไปมันเล็บมันสิเปลยเลยบอลนี่เอ้วยเน่าเนาะแหงเน่าแห้งแสบเปลยโผล่แล้วจักมือก่อนยอ้าวพนหลางแล้วน้างนกในคนสิเสื้อนี่ยเสื่อเสีแงเงี้ยในคนสีเห็นไหมมนกะดิบหน้ามันเต้นสุด้าย เปอยมันก็บบคุณเน,นี้แล้วเนาะไ้ไดไหมนีตับบตง,งคนนี่ยมาบดตั้งม,งมนี้ยจบ,บี่ะ ป็อนี่อืติ่ตองห้องบันเปลีนน่ยนิซิอของนักักติงน้ำกไชุกชุ่โอเค คือว่าสำเร็จเสร็จสิน,นพี่น้องในการเห็ดกอยมีจะนาหนึ่งกินได้แบานี้เด้สำหรับคลิปเห็ดกอยนับแต่มือขุดมาซอยเซน้ำเนาะมาหอดขันตอนนี้เป็นคันตอนสุดท้ายเลยลจางัจน,นะครับไปหนึ่งกินได้พี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายโคจทเพียงเทนี้ก่อนเลยขอบใจสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามเนาะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ กำลังใจสบายเลยเด้อสำหรับคลิปนี้สบายดีบายบายม่เกจอแล้ววะ น้ำตาลลงไปพี่น้องแต่วแก๊สมันอยากเปียกๆเลยลอยมาถกให้ดีกว่ามือับสัน่นนะจ